สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ การพัฒนาร่างเมกาเป็นการให้โปเกมอนเปลี่ยนรูปแบบไปชั่วคราว ซึ่งเป็นระบบที่มีมาครั้งแรกในเจนที่ หก แห่งภาค X and Y และเมื่อเข้าสู่เจนที่ แปด ระบบนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันและการที่โปเกมอนจะวิวัฒนาการร่างเมกาจำเป็นจะต้องมี Keystone และเมกาสโตนหรือหินเมกาแต่ก็จะมีแค่โปเกมอนบางตัวเท่านั้นที่จะสามารถแปลงร่างเมกาได้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีตัวไหนบ้างก็ย้อนไปดูในคลิปรวมโปเกมอนร่างเมกาทุกตัวของเราได้ และสำหรับในคลิปนี้เราจะเน้นไปที่ประวัติของการพัฒนาร่างเมกาและหินเมกาสโตนโดยอิงข้อมูลจากในเกมเป็นหลักถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูข้อมูลของการพัฒนาร่างเมกากันครับ โดยประวัติศาสตร์และต้นกำเนิดของการพัฒนาร่างเมกาเต็มไปด้วยความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนซึ่งตัวละครจากในเกมต่างก็มีความเชื่อในแบบของตนเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ อย่างเช่น Professor Sycamore หรือดรพลาตันได้ตั้งทฤษฎีว่าการพัฒนาร่างเมกามีต้นกำเนิดมาจากหินชนิดพิเศษที่อาจจะเป็นหนึ่งในหินพัฒนาร่างที่ได้รับการฉายรังสีด้วยแสงจากเซอร์เนียสหรืออีเวลทัลเมื่อราวๆ สามพัน ปีก่อน โดยเขาก็ยังอ้างต่อไปอีกว่าการพัฒนาร่างเมกาเป็นการพัฒนารูปแบบใหม่และปรากฏขึ้นเฉพาะในภูมิภาคคาลอสเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นแก๊งดราคอนิสหรือกลุ่มดาวตก ซึ่งเป็นกลุ่มของเหล่าเทรนเนอร์โปเกมอนประเภทมังกรจากภูมิภาคโฮเอนที่บูชาเล็กควอซ่าพวกเขาเชื่อว่าการพัฒนาร่างเมกามีต้นกำเนิดมาจากเล็กควอซ่าและอุกกาบาตต่างๆที่ตกลงมาในภูมิภาคโฮเอนเมื่อหลายพันปีก่อน จากตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาของแก๊งดราโคนิสในช่วงยุคแรกของภูมิภาคโฮเอนในสมัยก่อนหนึ่งในภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในภูมิภาคนี้ก็คือ จะมีอุกกาบาตจำนวนมากตกลงมา และได้ตกลงมายังบ้านของแก๊งดราโคนิสที่เมเดลฟอลซึ่งอุกกาบาตที่ตกลงมาเปล่งประกายแวววาวเป็นสีรุ้งดูทรงแล้วคล้ายกับคีสโตนและมันได้ดึงดูดเล็กควอซ่าให้มายับยั้งภัยพิบัติและฟื้นฟูแผ่นดินคืนความสงบสุขแก่มวลชนไม่ต้องขอเวลาอีกไม่นานที่ทำได้ทันทีเลย หลังจากเหตุการณ์นี้ หนึ่งพัน ปีต่อมาได้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นที่ภูมิภาคโฮเอนอีกครั้งและคราวนี้ได้มีอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ลักษณะเป็นประกายแวววาวเหมือนกับคีสโตนไม่มีผิดซึ่งอุกกาบาตลูกนี้ได้พุ่งตรงลงไปยังมหาสมุทรและด้วยผลกระทบจึงทำให้เกิดพื้นที่และแผ่นดินจนได้มาเป็นเมืองซูโตโปลิสซิตี้หรือเมืองรูเนะในปัจจุบันและนอกจากแรงกระแทกของอุกกาบาตจะส่งผลให้สร้างเมืองได้แล้ว มันยังปล่อยคลื่นพลังโบราณทำให้เจ้าสองมอนเทพอย่างกราดอนและไคโอกาตื่นขึ้น ซึ่งพวกมันทั้งคู่ต่างก็โหยหาพลังนี้เพราะจะทำให้พวกมันกลับคืนมาเป็นร่างไพรมอลหรือร่างดั้งเดิมของพวกมันว่ากันว่าร่างดั้งเดิมคือร่างที่แท้จริงของพวกมันและพวกมันจะมีพลังเต็มเปี่ยมเมื่ออยู่ในร่างนี้ในเกมภาคโอเมก้ารูบี้แก๊งแมกมาได้ขโมย Red Orb มาจากเมลเทนไพหรือภูเขาไฟเพื่อใช้ในการปลุกพลังที่แท้จริงของกราดอนให้มันกลายมาเป็นร่างดั้งเดิม ส่วนในภาคอัลฟาซัฟไฟก็คล้ายกันแก๊งอควาได้ขโมยบลูออฟจากภูเขาไฟเพื่อใช้ปลุกพลังของไคโอกาให้กลายมาเป็นร่างดั้งเดิมก็นั่นล่ะฮะทั้งสองตัวนี้เป็นการกลายร่างแบบไพรมอลหรือร่างดั้งเดิมไม่ใช่ร่างเมกาอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน แล้วถามหาในคลิปที่แล้วของเราแต่อย่างใดกลับมาเข้าเนื้อหาประวัติศาสตร์จากตำนานกันต่อ เมื่อทั้งกราดอนและไคโอกาตื่นขึ้นและได้กลายมาเป็นร่างดั้งเดิมทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวกังวลว่าถ้าพวกมันต่อสู้กันจะต้องเกิดหายนะอีกแน่ๆพวกเขาจึงได้ภาวนาอ้อนวอนขอให้เล็กควาซ่ามาช่วยพวกเขาอีกครั้งเหมือนในอดีตและเมื่อเล็กควาซ่าปรากฏตัวขึ้นผู้คนต่างก็คุกเข่าและอธิษฐานจึงทำให้ร่างกายของเล็กควาซ่าเปลี่ยนแปลงไป จนเป็นร่างที่เรียกกันว่าเมกาเล็กควาซ่าและมันจะมีพลังเต็มที่เมื่ออยู่ในร่างนี้และมันก็ได้สยบกราดอนและไคโอกาแล้วคืนความสงบสุขได้อีกครั้งซึ่งจากตำนานของกลุ่มดราโคนิสก็ได้บอกเป็นในว่าเล็กควาซ่าเป็นโปเกมอนตัวแรกที่พัฒนาร่างเมกาได้โดยจะแตกต่างจากตำนานเก่าแก่ของภูมิภาคคาร์ลอสที่ได้เล่าไว้ใน Tower of Mastery ได้บอกว่าเมื่อนานมาแล้วได้มีลูคาริโอและเทรนเนอร์คู่หูของมันเดินทางมายังภูมิภาคคาร์ลอสและทั้งคู่ก็ได้ค้นพบหินแปลกๆสองก้อนจนต่อมาก็เป็นการนำไปสู่การพัฒนาร่างเมกาครั้งแรกของโลกส่วน Professor Cosmo หรือดรทาคาโอะโซราอิชิเห็นเขาในมาดเข้มแบบนี้แต่ถ้าเราอยากจะดูหล่อเท่แบบเขาบ้างก็ต้องนี่เลยแว่นเกมเมอร์ ophtus รุ่น Hover สองจุดศูนย์ ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้วยวัสดุดิจิทัลทั้งทนทานและยืดหยุ่นรูปทรงดีไซน์กิ๊บเก๋เท่อย่าบอกใครลองใส่ดูแล้วรู้สึกว่าแทบไม่รู้สึกเพราะว่ามันเบามากๆและที่ผมใช้แล้วติดใจเลยก็คือถึงแม้ว่าเราจะใส่ไปทั้งวันทำกิจกรรมต่างๆมันก็ยังคงกระชับเข้ากับใบหน้าไม่หลุดไม่หลวมซึ่งผมเองก็ได้ใช้เจ้าแว่นตัวนี้ในการดูหนังเล่นเกมอ่านการ์ตูนออกกำลังตัดต่อคลิปยาวๆทั้งวันบอกได้เลยว่าของแท้เด่นชัดรู้สึกสบายตาสุดๆโดยเจ้าแว่นเกมเมอร์จาก ophtus รุ่น Hover สองจุดศูนย์ มีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และทีเด็ดเลยคือช่วงนี้ยังมีโปรเปิดตัวลดเพิ่มไปอีก สองร้อย บาทกันเลยทีเดียวหรือถ้าใครมีรุ่น Hover อยู่แล้วก็เอามาอัปเกรดให้มันพัฒนาร่างเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็จะได้รับส่วนลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังใช้ร่วมกับโปรเปิดตัวที่ลด สองร้อย ได้ด้วยคุ้มสุดๆแบบจุกๆกันไปเลยและถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่สามารถใช้โค้ด watchinwhat ก็รับส่วนลดได้อีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับลดแล้วลดอีกลดต่อขนาดนี้ก็อย่าลืมกดเข้าไปจัดกันได้ตามลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็นั่นแหละครับซึ่งดรทาคาโอะได้กล่าวว่าการพัฒนาร่างเมกาเป็นการปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลภายในร่างกายออกมาก็สอดคล้องกับที่ดรพลาตันเชื่อว่าการปลดปล่อยพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของโปเกมอนออกมาในครั้งเดียวแตกต่างกับการพัฒนาร่างตามปกติทั่วไปที่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลมาจากหลายแหล่งที่มาแต่สตีเวนสโตนหรือไดโกะก็ทำได้แค่บอกว่าการพัฒนาร่างเมกากับคีสโตนยังคงเป็นปริศนาและในเกมรีเมค gen ที่สามที่ออกมาใน gen ที่หกอย่างโอเมก้ารูบี้และอัลฟาซัฟไฟตลอดทั้งเกมก็จะได้เห็นอุกกาบาตค่อยๆเปลี่ยนไปคล้ายหินขนาดใหญ่และได้ถูกเล็กควาซ่ากลืนกินเข้าไปทำให้มันพัฒนาร่างเมกาได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เมกาสโตนหรือหินเมกาเลยและจากข้อมูลของเจ้ามังกรเขียวตัวนี้ก็ได้บอกไว้ว่าเมกาเล็กควาซ่าถือกำเนิดมาจากการอธิษฐานอ้อนวอนของมนุษย์เพื่อความอยู่รอดและมันได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นโปเกมอนร่างเมกาตัวแรกของโลกเลยด้วยซึ่งข้อมูลนี้ก็จะคล้ายกับตำนานของกลุ่มดราโคนิสเลยนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์ของบริษัท เดฟอน คอร์ปอเรชั่น ได้กล่าวไว้ว่าภายในร่างกายของเล็กควาซ่ามีอวัยวะที่มีพลังงานแบบเดียวกับหินเมกาทำให้มันสามารถกลายร่างเมกาได้โดยไม่ต้องใช้หินเมกาเลยซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียกอวัยวะนี้ว่ามิคาโดและได้อธิบายเหตุผลว่าเนื่องจากเล็กควาซ่าได้กินอุกกาบาตในขณะที่มันบินผ่านชั้นสตราโตสเฟียร์ทำให้อวัยวะของมันเต็มไปด้วยพลังงานเพียงพอที่จะวิวัฒนาการร่างเมกามีพลังในการสลายร่างไพรมอลของกราดอนและไคโอกาและสามารถทำลายอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันได้อีกด้วยและนี่แหละครับคือประวัติศาสตร์ตำนานเรื่องราวของการพัฒนาร่างเมกา ส่วนการที่เราจะพัฒนาร่างเมกาให้กับโปเกมอนจำเป็นจะต้องมีไอเทม Keystone และให้โปเกมอนที่สามารถกลายร่างเมกาได้คือไอเทม Mega Stone เฉพาะตัวของมันเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถทำให้โปเกมอนวิวัฒนาการร่างเมกาได้แล้วล่ะครับ ส่วนเล็กควาซ่าที่ไม่จำเป็นต้องใช้หินเมกาแต่จะต้องให้มันได้เรียนรู้ท่า Dragon Ascent ถึงจะทำให้กลายร่างเมกาได้ ในการต่อสู้เราจะสามารถวิวัฒนาการร่างเมกาให้กับโปเกมอนได้เพียงตัวเดียวและครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อโปเกมอนที่กลายร่างเมกาเกิดหมดสติหรือ faint หรือการต่อสู้นั้นสิ้นสุดลง ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม และถ้าโปเกมอนที่จะแปลงร่างเมกาดันโดนท่าโจมตี Sky Drop เข้าไป ก็จะยังไม่สามารถแปลงร่างเมกาได้ใน turn ที่ถูกจับขึ้นไปบนฟ้า หรือพวกสถานะต่างๆ อย่างเช่นชา ลักลับก็จะไม่มีผลใดๆ ถ้าเราสามารถกดใช้ท่าได้สำเร็จก็จะแปลงร่างเมกาได้อยู่ดี หรือแม้แต่พวกท่าที่เกี่ยวข้องกับไอเทม อย่างเช่น Thief หรือ Covet ก็จะล้มเหลว ไม่มีผลกับไอเทม Mega Stone ที่โปเกมอนถืออยู่ และพวกความสามารถอย่างเช่น Magician หรือ Pickpocket ก็จะไม่เปิดใช้งาน เมื่อต้องเจอกับมอนที่ถือไอเทม Mega Stone เอาไว้ และถ้ามอนตัวไหนที่แปลงร่างเมกาแล้วความสามารถจะเปลี่ยนไป ก็จะมีผลทันทีที่แปลงร่างเลย ยกเว้นก็แต่ Speed Boost ที่เป็นความสามารถของสเมฮดะจะไม่มีผลกับตัวมันเมื่อแปลงร่างเมกาแต่ถ้ามันใช้ท่า Crunch ก็จะไปเสริมกับความสามารถ Strong Jaw ของร่างเมกาแทน ส่วนการที่เราจะหาหินเมกาเฉพาะตัวของโปเกมอนแต่ละตัวจากในเกม ถ้าเป็นในภาค X and Y หรือ Omega Ruby Alpha Sapphire แห่งเจนที่ หก ส่วนมากก็จะได้รับตามอีเวนต์ต่างๆภายในเกม อย่างเช่น Blastoise หินเมกาของคาเม็กก็จะได้รับที่ศูนย์วิจัยของดรพลานตัน ถ้าเราเลือกเซนิกาเมะในภาค X and Y Altarianite หินเมกาของทิวทาลิสจะได้รับที่เมืองลิลิโคฟซิตี้ โดยจะต้องมีทิวทาลิสในทีมด้วย ก็จะประมาณนี้ ส่วนในเจนที่ เจ็ด ภาค Sun and Moon จะได้รับตามอีเวนต์พิเศษแลกเปลี่ยนมาจากภาคอื่นเท่านั้น ไม่มีให้หาในตัวเกม สอง ภาคนี้เลย ต้องรอเป็นในภาค Ultra Sun Ultra Moon ก็จะมีให้เราหาซื้อได้โดยใช้ Battle Point ที่ Battle Tree นั่นเอง และก่อนที่จะจบคลิปและโบกมือลา bye bye กันไป ขอสรุปมอนในคลิปนี้อีกสักรอบเพื่อทุกท่านจะงงกัน เพราะข้อมูลตำนานมันอาจจะซับซ้อนวุ่นวายเกินไปหน่อย อย่างตัวแรกเมกาเล็กควาซ่าเป็นมอนร่างเมกาที่ไม่จำเป็นต้องใช้หินเมกาในการพัฒนาร่าง ตัวที่ สอง และสามกลาดอนและไคโอกาสองตัวนี้จะมีร่าง Primal หรือร่างดั้งเดิม เป็นการกลายร่างแบบพิเศษ ไม่ถือว่าเป็นการพัฒนาร่างเมกา จากข้อมูลที่กล่าวมาก็จะมี สาม ตัวนี้ แต่จะแถมให้อีกสักตัวที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันว่ามันเป็นร่างเมกากับเขาด้วย ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ นั่นก็คือแอชเกรนินจาหรือซาโตชิเก็กโคงะมันเป็นการกลายร่างแบบพิเศษ โดยเก็กโคงะตัวที่จะกลายร่างนี้ได้ จะต้องมีความสามารถ Battle Bond และเอาชนะคู่ต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ ก็จะกลายมาเป็นซาโตชิเก็กโคงะได้ ส่วนเก็กโคงะที่มีความสามารถนี้ไม่สามารถหาได้ทั่วไปจากการเล่นเกมตามปกตินะครับ จะมีให้รับตามอีเวนต์พิเศษเท่านั้น หรือง่ายๆเลยก็คือจาก demo ภาค Sun and Moon ก็จะมีให้รับด้วยก็นั่นแหละครับซาโตชิเก็กโคงะก็เป็นอีกตัวที่มักจะโดนเข้าใจผิดว่าเป็นร่างเมกาเพราะมันดันเป็นโปเกมอนในเจนที่หกเจนที่เปิดตัวร่างเมกาและดันมีร่างพิเศษทำให้หลายคนเข้าใจผิดเอาได้ก็ไม่แปลก และแล้วก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับข้อมูลการพัฒนาร่างเมกายังมีข้อมูลจากในเกมอีกหลายอย่างที่น่าสนใจ ไว้เราจะทยอยทำลงให้ได้รับชมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ